มุกดาหาร แก๊งตุ๋นทอง 20 บาทข้ามชาติ ร้านทองหอบหลักฐานข้ามฝั่งจากสปป.ลาว เข้ามาแจ้งความที่สภ.เมืองมุกดาหาร ความคืบหน้ากรณีมีแก๊งต้มตุ๋นจากชาวไทย ข้ามไปหลอกฉ้อโกงร้านทองจากฝั่งแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว เชิดทองคำหนัก 20 บาท มีมูลค่า 650,000 บาท หนีข้ามมาฝั่งไทยหลบหนีลอยนวล ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร มีท้าวสมประดิษฐ์ สุริยา อายุ 34 ปี พร้อมครอบครัว เจ้าของร้านทองที่อยู่ในเขตสะหวันนะเขต สปป.ลาว ข้ามมาจากฝั่งแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว มาแจ้งความกับพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ สุวศรี สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา มีชายกลางคนเช่ารถบริเวณหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว ข้ามไปซื้อทองที่ร้านคำมาลัย แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว ซึ่งชายคนดังกล่าวทราบชื่อต่อมาก็คือ นายรัชตะวิไลเจริญพงศ์หรือนายกรแตงจุ้ย เป็นชาวไทย ได้เข้ามาเลือกซื้อสร้อยคอทองคำ2เส้น เส้นละ 10 บาท น้ำหนักรวม 20 บาท ในราคา 650,000 บาท โดยชายก่อเหตุได้ใช้เลขกลโกงทางออนไลน์ โดยบอกกับเจ้าของร้านทองว่าไม่มีเงินสด ขอโอนปลายทางโดยใช้แอปธนาคารได้ไหม ทางเจ้าของร้านก็ตกลง โดยทางเจ้าของร้านบอกว่าโอนมาเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย แต่คนร้ายบอกว่าผมใช้บริการเช็คเงินสดของธนาคารกรุงศรี เจ้าของร้านก็ตกลง จากนั้นคนร้ายก็ประสานไปยังแก๊งต้มตุ๋นที่อยู่เครือข่ายอยู่ฝั่งไทย ให้ไปซื้อเช็คที่ธนาคารกรุงศรี แล้วเขียนตัวเลขจำนวนเงินดังกล่าว แต่เงินในบัญชีไม่มี และโอนจำนวนตัวเลขเข้าแอปธนาคารกสิกรไทยของเจ้าของร้านทอง หลังจาก เจ้าของร้านทองดูแอปก็พบว่ามีตัวเลขยอดจริง ที่คนร้ายนั้นได้โอนเข้ามาคิดว่าเงินเข้าบัญชีแล้วในยอดคงเหลือ โดยไม่ได้เอะใจจึงให้ทองไป พอคนร้ายได้ทองไปก็รีบเดินทางออกจากร้านทอง มาขึ้นรถที่เช่ามาจากฝั่งไทย กลับมายังฝั่งไทยแล้วหลบหนีไป ต่อมาอีกหลายชั่วโมง ทางเจ้าของร้านจะโอนเงินที่คนร้ายโอนเข้าบัญชี แต่กลับโอนไม่ได้ เพราะจำนวนตัวเลขนั้นที่คนร้ายโอนยังใช้การไม่ได้ หรือเงินในบัญชีคนร้ายไม่มี แล้วติดต่อคนร้ายไม่ได้ ทางเจ้าของร้านมารู้ตัวอีกทีว่าถูกหลอก จึงติดต่อกับทางธนาคารทราบว่าตัวเลขจำนวนเงินที่เห็นในแอปก็ยังใช้ไม่ได้ ต้องรอเคลียร์ลิงเช็คยืนยันก่อน สอบถามทางธนาคารก่อน ซึ่งแก๊งมิจฉาชีพอาศัยช่องว่างนี้ฉ้อโกงประชาชนไปเรื่อยๆ ทางด้านพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ สุวศรีหลังสอบปากคำครอบครัวร้านทองผู้เสียหายเสร็จ ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วว่าเป็นใครพร้อมพวก เตรียมออกหมายเรียกให้มาสอบสวน ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายจับต่อไปครับ News24 สถานีประชาชน เดวิด โชคชัย ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน